ค่ะ
วันนี้ก็มาพบกันดั่งเช่นเคยนะคะ คุณย่ายายจันทานข้าวจ้า วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ คุณยายทานข้าวกับอะไร
เอาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนนะว่าวันนี้ทานข้าวกับอะไรนะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้าปูจ้า เขามาเบิงมาส้มเวลาเดิมจ้า ขอต้อนรับสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดอย่างเคร่งครัดจ้า วันนี้สวัสดีจ้า คุณนัชชาพลเมืองชั้นสองวันนี้ <laughs> อาหารของคุณย่าวันนี้ก็ ข้าวต้มนะคะข้าวต้มนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลย คุณย่า คุณย่าทานข้าวต้มจ้า สวัสดีค่ะ คุณวัชรีปานกลิ่นโอ้ยสวัสดีจ้า อร่อยไหมคะ
อร่อย
คุณย่าหันมา หัน ทานโชว์หน่อยเร็วโอเค อ่านี่ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ผู้ป่วย เข้าขั้นวิกฤตคุณย่ายายจันเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทานข้าว อ่า เองได้แล้วนะคะ อืมเป็นแต่แซ่บแท้ ลมมันพัดแหมลมมันพัดแหม ลมมันพัดไอ้ผ้าม่านนะคะ ที่กั้งแดดน่ะนะมันทำให้แสงเราเนี่ยไม่เสถียรนะคะ ขอโทษด้วยนะคะป้าปูเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เห็นป่ะน่ะ แสงเขามันบ่เสถียรแม่แม่ เพราะฉะนั้นเราต้องหามุมแสงกล้องดีๆป้าปูไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ มีกล้องตัวเดียว เจตนาของการทำเอ่อ YouTube นะคะคือ คือ ก็เหมือนเรื่องเก่าก็เอามาพูด ใหม่เหมือนเดิมนะคะ คือเรา อ่าอยู่ในสถานการณ์ของโรคระบาดระดับชาติระดับโลกนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินทางออกไป เลาะคือได้เลาะได้คือตะกี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้ลูกหลานก็อยู่ไกลกัน ก็อยากให้เพื่อนเห็นว่าชีวิตของเราประจำวันในบ้านอยู่กับผู้ป่วยนี้ ทำและปฏิบัติเช่นไรนะคะ เพื่อที่จะได้คลายความวิตกกังวลของประชาชนพ่อแม่ญาติพี่น้องและแฟนคลับนะคะ อ่าหลานไปทำงานก็สบายใจว่าเอ๊ะป้าปูอยู่บ้านทำอะไรเนาะไม่ใช่นอนกดโทรศัพท์ให้คุณย่านอนติดเตียงไม่ทำอะไรใช่ไหมก็จะเกิดความเป็นห่วงนะคะทีนี้ก็โอเคสบายใจเนาะค่ะเนาะ อ่าให้คุณย่าทานข้าวเนาะบัดนี้โอ้ยชมคุณย่าทานข้าวดีกว่าป้าปูเว้าดู <laughs> คุณย่าทานข้าวต้มเสร็จแล้วก็จะผลไม้ของคุณย่าวันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ มันเป็นมืดๆเนาะแม่เนาะ ทำไมแสงมันเป็นมืดๆอ่ะไม่เข้าใจหรือว่ามันย้อนแสง เนาะแม่เนาะ เขาจะหามุมใดดี หรือเราจะเอาไอ้ผ้ากั้งลง เพราะว่าเวลานั่นมันแสงมันวุบวับวุบวับ วันนี้ป้าปูหมดมุก มันมีแนวเว้าแล้วพี่น้องให้เว้าทุกมือทุกเว้นหลายเมื่อยเมื่อย <laughs> หมดมุกแล้ว ส่งคำถามมาให้หน่อยจะได้มีเรื่องพูด อยากรู้เรื่องหยัง เออข้าจันกับเว้าเรื่องอันป้าปูเข้าไปดูคลิปดีกว่า เดี๋ยวไปนั่งข้างๆคุณย่าเนาะ เอาผ้าม่านลงแล้วรู้สึกดีขึ้น ไม่วุบวับวุบวับ อ่ะแม่สวัสดียังเป็นทางการ อาหารไป สวัสดี เดี๋ยวยังไม่เป็น
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าป้าปูจ้าสวัสดียังเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กาสีมาแนะนำการทานอาหารของคุณย่านะคะอันนี้คุณย่าทานอะไร เอาคือสิแกขี่เล็บคุณย่าทานอะไร
ทานกล้วยเออมะม่วง
ทานมะม่วงเป็นผลไม้ใช่ไหม
อืม
อันไหนมะม่วงอันไหน อ่ะ ป้อนไหมหรือจะทานเอง
โอ้ย
กินได้ไหมเนี่ย <laughs> กินได้ไหมเนี่ย อร่อย คุณกินไหม
กิน
<laughs> ยายกินของแม่นี้เมดเด้อบ่ ยายกินเมดนี้จากแม่เด้อบ่ โอ้ยขอโทษจ้า แซ่บบ่ อากาศเย็นนะพี่น้องเนาะ อากาศหนาว อาบน้ำให้คุณย่าแล้ว นมก็เหี่ยวดิอุ้ยขอโทษขอโทษอนาจาร อนาจารแม่อนาจาร บ่มีแนวสิเว้ามื้อนี้ <laughs> เบิ่งคุณย่ากินข้าวเนาะ แม่หันไปเบิ่งอันแฟนคลับเนี่ยเอิ้นแฟนคลับกินข้าวเด้อ
มาเด้อแฟนคลับ
แฟนคลับไป <laughs> แม่เป็นยูทูบเบอร์บ่ บ่โอ้ <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์พี่น้อง <laughs> ยูทูบเบอร์ชื่ออะไร
ชื่อจัน
อ่ะยกนิ้วโอเคก่อน หันไปหันหันไปโอเคก่อน โอเค <laughs> พี่น้องเอ้ยสองปีก่อนเนาะ เว้าก็เว้าเว้าแล้วก็เว้าอีก บ่เคยดูแลผู้ป่วยเนาะโอ้ยคิดหนักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพักนี้แหมแปลกแปลก YouTube อะ อ่าการดูแลผู้ป่วยแบบหลั่งไหลมาเลยพี่น้อง การเปลี่ยนเตียงการเปลี่ยนแพมเพิร์ส อ่า อ่าอิหยังอีกแม่ไอ้ผลกระทบ ผลกระทบของผู้ป่วยติดเตียงนั่นแหมพี่น้อง หนึ่ง คือหยังแม่วะ แผลกดทับ สอง การทานอาหารการสำลัก สาม การขับถ่าย สี่อารมณ์ ห้าการนอนหลับ หกกายภาพบำบัดข้อต่อติด พี่น้องเอ้ยหลายข้อ ถ้าจะให้ไล่นี่หัวจดเท้า อวัยวะภายในลมหายใจ อารมณ์ ร่างกายจิตใจนั่นแหละเนาะ จิตใจคุณเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้จิตใจเป็นยังไงบ้าง ตอบก่อนเร็วคุณ
ดี
ดีแบบใดแม่เว้าเว้าเป็นอ่าให้ แฟนคลับฟังแหน่ว่าดีแบบใด
ที่แบบไหน
ก็กินข้าวแซ่บบ่จั่งซี้น่ะ กินข้าวแซ่บบ่
ได้อยู่
แซ่บอยู่คือเป็นหน้าบูดๆก็ยิ้มแต่เวลาว่าแซ่บ ใส่หัวเราะให้เบิ่งดู กินให้แล้วก่อนค่อยหัวเราะ เงยหน้าขึ้นยืดตัวตรง โอเค ถ้าเขากินหลังค่อมแบบนี้เห็นบ่แม่ หลอดลมก็จะอยู่ในท่างอ กระเพาะก็จะหดเข้าคุณก็จะทานข้าวไม่เลิศย่ายเพราะฉะนั้นยืดตัวตรง ทหารตรง โอเค ทหารอ้าปากครับ โอเค <laughs> เขาสิว่าบูลลี่แม่ <laughs> อายืนตัวตรงนั่งตัวตรงนั่งตัวตรง เคี้ยวให้ละเอียดนะคะเคี้ยวให้ละเอียดนะคะไอ้หยังติดน่ะ มีผมอยู่หนาบ่ หยิบออกให้นะ มันบ่หยังก็หยิบแก้ม <laughs> หยิบ หยิบขนมีหยังบ่
อืม
หน้าฉันเลิศไหม หน้าฉันมีสิวไหม
อืม
มีตีนกาไหม จับเบิ้งมีตีนกาบ่ มีสิวบ่
อืม
ดีบ่
อืม
แม่ว่าลูกคือไผ แม่ว่าปู่คือไผ
เดี๋ยวไปละคือเจ้าของล่ะ
เอ้ามันคือพ่อคือแม่บ่เก็บมาเลี้ยงบ่ ไอ้ย เก็บมาแต่ไส โอ้ โคตรเหลือเนาะเก็บมาเลี้ยงบ่ผู้นี้ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเราเก็บข่อยมาเลี้ยงสำพอล่ะแม่ เก็บมาแต่ไสเขาเอามาแลกถ่านบ่เขาเอาถ่านมาแลกบ่หรือว่าเขาจั่งใด
พื้น
เอาฟืนมาแลก ถ่านก็บ่แม่นฟืน <laughs> โอ้ยจิมาด้อยค่าฉันแท้จ้าหลอน จะเป็นฮอดฟืนจิบ่ขอเขาเอาฟืนมาแลกบ่โอ้ย โคตรเหลือ อ่ะ เอ้ยศูนย์แล้วศูนย์แล้วหาไว้ เอ้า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  เห็นบ่นี่ ปัญหาจั่งซี้ล่ะให้เลาฟ้าวกินบ่ได้เดะกินอาหารที่แบบ ข้นนี่บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าแบบไหลลึดลงไปเลยนี่ ต้องระวังนะคะ นั่นแหละเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นแม่ต่อไปแม่พยายามใส่หลอดบ่ดูดเข้าไปทีหนึ่งแล้วก็ ฝึกฝึก ฝึกเอาเนาะทีละหน่อยป้องกันการสำลักในอนาคตเนาะ จะได้ใช้งานได้โดนๆเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวป้อนเขา ลูกต้มเด้นี่ ต้มเองเด้นี่บ่ได้ซื้อเด้ โอ้ยมื้อเช้านี่ไปออกกำลังกาย คิดว่าซั้นสิหาแนวหยังมาตั๋วพี่น้องอีกน้อ เว้าแต่ไร้สาระหลายกันเนาะแม่เนาะ แต่ว่าเว้าไร้มีสาระหลายนี่ เฮาบ่แม่นหมอบ่แม่ เฮาสิไปเป็นแบบเอาสาระเฮาก็สิแม่นบ่ล่ะ ถ้าเว้าเอาสาระก็แบบ เป๊ะเป๊ะ ต้องไปฟังคุณหมอแม่นบ่ แต่ว่ามีข้องใจอยู่ข้อหนึ่ง คุณย่าจันเคยเคยเป็นแผลกดทับหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อปีที่แล้ว อ่าเมื่อเดือนมิถุนายนพฤษภาพฤษภามิถุนายนนะคะ ในระหว่างนี้คุณย่าจันนะปีที่แล้วนะคะ ท่านเป็นแผลกดทับที่ก้นกบ เพราะว่า หน้าฝนเนาะค่ะเนาะบ่ได้ออกมาจั่งซี้เด้พี่น้องเพราะว่าฝนมันตกปีที่แล้วน่ะฝนคักฝนแหน่อีหลีพี่น้อง ฝนตกหมดมื้อหมดวันแล้วบัดนี้อากาศมันชื้นแม่นบ่พี่น้องน้ำก็อาบได้บ่ดู๋จั่งซี้น่ะ ผ้าก็ตากบ่แห้งจั่งซี้น่ะพี่น้อง แล้วก็ เราก็นอนหลายเนาะฝนตกแล้วก็บ่ได้ออกมาข้างนอกพี่น้องบ่ได้ออกไปไสอยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในห้อง อยู่แต่เตียง ขยับเขยื้อนก็อยู่แต่ในบริเวณบ้านบัดทีนี้เป็นแผลกดทับพี่น้องเอ้ยสิเว้าสู่ฟังเนาะแม่เนาะ โอ้ยรักษาอยู่ตั้งบักโดนบักโดนกว่าสิหายแผลนิดเดียวอะแล้วบัดทีนี้โดนไปโดนไปมันขยายกินเป็นวงอะ เป็นวงเห็นกระดูกอยู่ก้นกบอะพี่น้อง โอ้โฮ เนาะแม่เนาะ พอเห็นเป็นแผลปุ๊บโอ้โฮพี่น้องเอ้ยใจหายหมดเลยเพราะว่าย้านมันกินกระดูกเพิ่นไง ถ้ามันกินกระดูกเพิ่นปุ๊บเพิ่นต้องใส่แพมเพิร์สแม่นบ่แล้วมันเป็นแผลปุ๊บถ้าเลอะเปรอะเปื้อนไอ้ ของหนักของเบาเพิ่นนี่มันสิเป็นเชื้อโรคเข้าไปนะพี่น้องเอ้ยมันสิเข้ากระแสเลือดเพิ่น ย้านหลาย แต่ว่าการรักษาจนว่าหายดีแล้ว ดีใจหลาย ผู้ใหญ่บ้านซื้อแพอ่าซื้อไอ้พลาสเตอร์ที่แบบว่ากันน้ำน่ะ แพงมากห้าชิ้นห้าชิ้นนี่ประมาณร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยแล้วก็บัดนี้ ใช้วันละสองครั้ง ห้าชิ้นร้อยกว่าบาทนี่ใช้ได้สองมื้อเด้พี่น้อง แต่บัดนี้ป้าปูก็เลยมาแบบพอผ่านจากอ่า หน้าฝนแล้วแม่นบ่มันก็สิเข้าสู่ฤดูอ่ากี่อ่าฤดูใบไม้ร่วงฤดูแบบว่าอากาศแห้งแล้วบ่มีฝนแล้วป้าปูก็เลยบ่ให้เพิ่นใส่แพมเพิร์สยามมื้อวันจ้า แล้วก็บ่ใส่พลาสเตอร์นำเพราะว่ามันแพงเปลี่ยนแผนใหม่ อะไรที่ประหยัดได้ประหยัดบัดนี้ยามมื้อวันป้าปูสิพาย่าออกมานอนนอนอยู่แคร่ ไม่ใส่แพมเพิร์สใส่ผ้าถุง ไม่อ่าเพราะทายาทาแป้งเฮ็ดเช็ดตัวให้เพิ่นให้แห้งแล้วก็ทายาทาแป้งทาไอ้ฆ่าเชื้อ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ผ้าถุงให้เพิ่นบ่ใส่กระโปรงกางเกงเด้อค่ะใส่ผ้าถุง ก็ประมาณนี้ล่ะบ่ายโมงไปฮอดบ่ายสามบ่ายสี่คือ no Pampers สิใส่แต่ตอนเข้าบ้านแค่นั้น แล้วก็บ่แปะแปะพลาสเตอร์ก็แปะแต่ตอนนอนแค่นั้นหนึ่งครั้ง ใช้เวลาอยู่สามเดือนแผลถึงหายสามเดือนเนี่ยพี่น้องเอาออกมาตากแล้วก็เวลาแดดส่องนี่นะนอนอยู่แค่นี่ก็ให้เพิ่นใส่ผ้าถุงนะคะโอ้โหแบบรักษากันแบบบ้านๆเลยนะเช็ดตัวให้แห้งทาไอ้ลงทิ้งเจอน่ะเขาเอิ้นหยังแม่ไอ้ยาฆ่าเชื้อน่ะเราฮ้องว่าซั่นเราแสบเราเป็นเผ็ดร้อนแสบแล้วน่ะหลานๆก็โอ๊ยป้าปูเช็ดค่อยๆแหน่สงสารยายสงสารยายก็มันเป็นยาฆ่าเชื้อเนาะสูจ้ำเบาๆมันก็เป็นเย็นๆเราก็ฮ้องแล้วน่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทาก็บ่ได้มันสิฆ่าเชื้อบ่ได้ไงจ๊ะตั้งแต่นั้นมาป้าปูสิระวังแผลกดทับอันดับหนึ่งแผลกดทับอันดับหนึ่งเราต้องคอยตรวจผิวเราได้ว่าหม้องใดหม้องใดเป็นจั่งใดแหน่ผิดแปลกแตกต่างเฮ็ดให้เกิดอันตรายบ่จั่งซี้นะพี่น้องบ่เว้าโดนดอกมื้อนี้น่ะเอาส่ำนี้เนาะแม่เนาะจักนาทีเราไปเบิ่งก่อนมาเว้าให้ฟังว่ามื้อมื้อนี้มาเว้าอั่นในหัวข้อคุณย่าเป็นแผลกดทับแต่ตอนนี้หายดีแล้วเมื่อปีที่แล้วหน้าฝนพี่น้องเอ้ยกินเข้าไปฮอดกระดูกอยู่หม้องก้นกบเพิ่นน่ะเจ็บบ่แม่ตอนนั้นแม่เจ็บบ่
อยู่ได้
เป็นตาเจ็บเนาะลูกรักษาให้หายแล้วแม่นบ่โอ้ยขอโทษเด้อที่ปล่อยให้เลานอนน่ะพี่น้องเอ้ยก็ฝนตกเนาะจักสิไปเอาเลาไปทางใดได้เนาะออกบ้านก็บ่ได้ก็ต้องนอนอยู่เทิงเตียงแม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะแล้วก็พากันเปิดแอร์อยู่กองกันเอเล่หมดทุกคนเนาะแม่เนาะลูกหลานก็เต็มอยู่เนาะเป็นแผลกดทับเสยขอโทษเด้อยายเด้ออ่ะหันไปบ๊ายบายลูกค้าอันแฟนคลับแฟนคลับจ๋าบ่ทายโดนดอกมื้อนี้เอาพอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะมาให้หายคิดถึงจ้า <laughs> โอ้ยวันนี้มีกล้วยหอมนะเดี๋ยวเอากล้วยหอมมาให้ทานอีกสิบแปดนาทีขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาชมป้าปูกับคุณย่ายายจันนะคะผู้ใดเข้ามาชมป้าป้าก็ขอขอบคุณและก็ขออวยพรให้แฟนคลับป้าทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อร่ำรวยเงินทอง เสียงเครื่องบินพี่น้องเสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินนะคะ เขามาซ้อมรบซ้อมบินจ้า อ่ะ ป้าปูก็ขอขอบคุณแฟนคลับที่เขามาฟังมาชมป้าปูกับคุณย่าจันเด้อจ้าเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แม่บ๊ายบายให้แน่จ้า บ๊ายบาย จ้า สวัสดีจ้า darling ที่รักขาที่รักขา <laughs> แม่ที่รักขาเอิ้นดู
ราคา
เสียงดังๆเนี่ย
ราคา
<laughs> ที่รักขาที่รักขาบ๊ายบายนะ